สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็พามาที่ basilica cistern นะคะ ก็คือเป็นอ่างเก็บน้ำสมัยโบราณนะคะ สร้างมาประมาณพันกว่าปีมาแล้วนะคะเอ่อที่นี่นะคะจะสร้างโดยโรมันนะคะ ก็จะมีเสาสไตล์โรมันนะคะ เขาสร้างเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้นะคะ สังเกตดูว่าข้างล่างนะคะ ก็จะมีน้ำนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีน้ำนะคะ โดยปกติน้ำก็จะเต็มนี่เลยนะคะ แต่ว่าเขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ให้เราได้เข้าชมกัน มีเสาเยอะมากเลยนะคะ เราไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่นะคะในนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปชมกัน เขาก็จะเปลี่ยนไฟไปเรื่อยๆ ตอนนี้คนแบบเยอะมากนะคะ ค่าเข้าชมสำหรับต่างชาติตอนนี้นะคะ เขาคิดราคาที่สามร้อยดีนะคะ หรือตกประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรให้ดูบ้างนะคะ ที่นี่ก็จะมีเสาเมนูซ่านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ตอนนี้เขากำลังปิดไฟอยู่ โอเค ไป นี่นะคะเก็บน้ำได้เยอะมาก เหมือนกันตอนนี้เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลแล้วก็แปะไว้ให้ดูแล้วกันว่ามีกี่เสาแล้วก็สามารถเก็บน้ำได้กี่ลูกบาศก์นี้นะคะ โอเคค่ะ ตามไปเลย คือนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ เราเคยมาที่นี่เมื่อประมาณหกปีที่แล้วนะคะ พื้นจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะ อันนี้เขาจะเป็นรูๆเลยอะถ้าอะไรตกไปก็คือตกไปเลยอะเราต้องระวังนะคะเผื่อมีของ ของชิ้นเล็กๆนะคะ สามารถตกหล่นลงไปได้เลยเนาะนี่เขาเปลี่ยนสีไฟเป็นสีนี้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปให้ดูแล้วกันเนาะตรงนี้
Okay.
นี่นะคะ ภายในจะประมาณนี้นี่นะคะก็จะเป็นเมนูซ่า ก็จะเป็นแบบกลับหัวนะคะ ก็รู้สึกมีน้ำหยดลงมา ก็ไม่มีอะไร จะสังเกตเห็นว่า เสาแต่ละต้นนะคะก็จะ มีความแตกต่างกันนะคะเสาต้นนี้ก็จะเปียกตลอดเวลานะคะ เหมือนดวงตาที่มีแบบ น้ำตาไหลลงมาตลอดเวลานะคะ มีน้ำหยดลงมาตลอด ที่เสาต้นนี้ สังเกตเห็นว่าน้ำเขาจะมี เสียนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็พารับชมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะออกไปแล้วนะคะ นี่จะเป็นบันไดทางออกแล้วก็ กลับขึ้นไปนะคะ ในนี้ก็จะเย็นตลอดเวลาเลยนะคะ สังเกตว่ามีเสาหลายต้นมากนะคะ แต่ละเสาก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าที่นี่นะคะจะสร้างมาแล้วประมาณพันกว่าปีนะคะ แล้วก็ยังคงอยู่แบบนี้นะคะ
You can finish your video I need going maybe.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเตรียมอาหารเย็นวันนี้ก็จะทำเป็นยำขนมจีนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราเตรียมอะไรไว้บ้างนะคะ อันนี้นะคะเป็นเนื้อปลาทูนะคะ แกะไว้เรียบร้อยเนาะแล้วก็มีขนมจีน ปลามากกว่าขนมจีนอีกนะ เส้นขนมจีนแล้วก็มีแซจะใส่กุ้งด้วยนะคะ แล้วก็มีผักชีลาว มีหอมแดงนะคะ แล้วก็ อะไรนะ มะนาวเนาะแล้วก็พริกผง น้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยจ้า เราก็จะใส่พริกผงนะคะ เข้าไปเลย แล้วแต่ความชอบนะคะ ใส่มากเผ็ดมากใส่น้อยเผ็ดน้อย โอ้ลืมน้ำปลา ต้องมีน้ำปลาด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยว ก็ชิมดูก่อน ถ้าใส่ปลาร้าแล้วมันเค็มเราก็ไม่ต้องใส่น้ำปลา ผงนัว จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าคิดว่า ปลาร้าสูตรนี้มัน หวานอยู่แล้วนะจ๊ะ โอเค แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ เอาเป็นช้อนเลยทุกคน ใส่เป็น สองช้อนนะคะ ใครชอบเค็มนัวมากก็ใส่ไปโลด นี่ข้าวคั่ว อันนี้มันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เนาะ ปั่นเอง คั่วเองปั่นเอง แล้วก็ซิมเบิง ชิม กินเองนะคะ ไม่เป็นไร อืม นัวได้ใจ ก็ใส่ นี่เลยค่ะ ขนมจีน ชิมได้รสแล้วนะคะ ก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ อืม โอเค ได้ที่แล้วก็ ใส่จานเลยจ้า โอ้ กินคนเดียวเลยเนี่ย อืม โอเคมาก สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ